จีนทำได้ยังไง จากประเทศที่เคยล้าหลังด้านโครงสร้างพื้นฐาน วันนี้จีนกลายเป็นมหาอำนาจด้านวิศวกรรมที่เปลี่ยนโฉมโลกด้วยเมกะโปรเจกต์ที่ทั้งยิ่งใหญ่และซับซ้อนที่สุดในประวัติศาสตร์ ในขณะที่หลายประเทศยังถกเถียงกันเรื่องงบประมาณ จีนกลับสร้างสะพานข้ามแม่น้ำยกระดับเมืองใหม่ และวางรากฐานโครงสร้างพื้นฐานระดับโลกไปแล้วหลายก้าว เทคโนโลยีการก่อสร้างของจีนล้ำหน้าแค่ไหน และอะไรคือเบื้องหลังความสำเร็จที่ทำให้จีนก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำระดับโลก วันนี้เราจะไปเจาะลึกกัน จีนไม่ได้แค่สร้างตึกสูงหรือสะพานใหญ่ แต่กำลังพลิกโฉมทั้งประเทศด้วยโครงสร้างพื้นฐานขนาดมหึมา ในแต่ละปี จีนสร้างทางหลวงใหม่ 16,000 กิโลเมตร และทางรถไฟความเร็วสูงอีก 4,000 กิโลเมตร นี่ไม่ใช่แค่ตัวเลขบนกระดาษ แต่คือเครือข่ายการคมนาคมที่ทำให้ประชาชนสามารถเดินทางข้ามประเทศได้ภายในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง ย้อนกลับไปประมาณช่วงปี 2492 ระบบรถไฟของจีนมีเพียง 21,000 กิโลเมตร และกว่าครึ่งอยู่ในสภาพที่ทรุดโทรม แต่วันนี้จีนสร้างเครือข่ายทางรางความเร็วสูงที่ยาวที่สุดในโลกมากกว่า 45,000 กิโลเมตร พร้อมสะพานกว่า 180,000 แห่งที่เชื่อมต่อทุกภูมิภาค การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้ไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงประเทศ แต่ยังช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจจีนให้เติบโตอย่างก้าวกระโดด ตลอด 10 ปีที่ผ่านมา GDP ของจีนเติบโตเฉลี่ย 5-8% ต่อปี แม้จะเผชิญกับความท้าทายทางเศรษฐกิจ และสถานการณ์โควิด-19 ในปี 2563 ที่ทำให้ GDP ลดลงเหลือ 2.3% แต่จีนยังคงฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วที่ 8.1% ในปี 2564 โครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่งช่วยกระตุ้นการค้า และการลงทุนลดต้นทุนโลจิสติกส์ และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของจีนในเวทีโลก จากประเทศที่เคยถูกจำกัดด้วยภูมิประเทศที่เต็มไปด้วยอุปสรรค จีนกลับใช้โครงสร้างพื้นฐาน เป็นเครื่องมือพัฒนาเศรษฐกิจให้เติบโตแบบก้าวกระโดด และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น จีนตั้งเป้าขยายเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงให้ยาวถึง 70,000 กิโลเมตร ภายในปี 2578 เพื่อเชื่อมโยงเมืองต่างๆทั่วประเทศ เพิ่มความสะดวกสบายให้ประชาชน และเสริมความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจภายในประเทศ แล้วอะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้จีนสามารถสร้างสิ่งเหล่านี้ได้อย่างรวดเร็ว คำตอบอยู่ที่นวัตกรรมด้านวัสดุ เทคโนโลยีการก่อสร้าง และวิศวกรรมโครงสร้างที่ทำให้จีนก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจด้านโครงสร้างพื้นฐาน นี่คือ 6 โครงสร้างพื้นฐานที่สะท้อนพลังแห่งวิศวกรรมจีน เริ่มด้วยสะพานเซี่ยงไฮ้ซูโจวหนานทง คือหนึ่งในโครงการที่ท้าทายที่สุดของจีน ด้วยช่วงกลางที่ยาวถึง 1,092 เมตร มันไม่ได้เป็นเพียงสะพานทั่วไป แต่เป็นสะพานที่รองรับทั้งการจราจรและรางรถไฟในตัวเดียวกัน ความท้าทายของมันอยู่ที่เทคโนโลยีการสร้าง ตั้งแต่เหล็กพิเศษ 500 เมกะปาสคาล ที่แข็งแรงพอจะรองรับน้ำหนักระดับรถถังได้ เสาสะพานสูง 330 เมตรเทียบเท่าตึก 110 ชั้น และเทคนิคการวางฐานคอนกรีตขนาด 5,100 ตารางเมตรใต้น้ำที่ทนกระแสน้ำเชี่ยวได้อย่างแม่นยำ ผลลัพธ์คือสะพานแห่งนี้ช่วยลดเวลาการเดินทางจากเซี่ยงไฮ้ไปหนานทงจาก 5 ชั่วโมงเหลือเพียง 1 ชั่วโมง อีกหนึ่งเมกะโปรเจกต์ที่สร้างความฮือฮา คือสะพานฮ่องกงจูไห่มาเก๊า หนึ่งในสะพานข้ามทะเลที่ยาวที่สุดในโลก โดยมีอุโมงค์ใต้น้ำแบบ Immersed Tunnel ที่ยาวที่สุดในโลกสำหรับถนน ด้วยระยะทางถึง 6.7 กิโลเมตร โครงการนี้ต้องเผชิญกับอุปสรรคทางวิศวกรรมที่ซับซ้อนที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งท่อขนาดยักษ์ 33 ท่อที่มีน้ำหนัก 74,000 ตันต่อท่อ โดยใช้เทคนิค Subsea Kiss of Perfection ที่ต้องเชื่อมต่อกันด้วยความแม่นยำระดับ 3 มิลลิเมตร ระบบนำทางด้วย GPS และเซ็นเซอร์ตรวจวัดแรงดันน้ำ ถูกนำมาใช้เพื่อควบคุมการจัดวางแต่ละท่ออย่างแม่นยำ นอกจากนี้ยังใช้เทคโนโลยี Active Compression Sealing ที่ช่วยให้โครงสร้างแน่นหนา ป้องกันน้ำรั่วไหลแม้เผชิญกับพายุไต้ฝุ่นและแรงดันจากทะเลจีนใต้ ผลลัพธ์ที่ได้คือลดเวลาการเดินทางจากฮ่องกงไปมาเก๊าจาก 4 ชั่วโมงเหลือเพียง 30 นาที และกลายเป็นโครงสร้างทางทะเลที่ซับซ้อนที่สุดในโลก และอีกโครงการที่แสดงให้เห็นถึงความก้าวล้ำของจีน คือเซินเจิ้นจงซานลิงก์สะพานและอุโมงค์ที่มีความยาวรวม 24 กิโลเมตร เชื่อมเซินเจิ้นและจงซานผ่านทะเลจีนใต้ โครงการนี้ใช้เทคโนโลยีเซ็นเซอร์อัจฉริยะที่พัฒนาเอง โดยติดตั้งเซ็นเซอร์ใยแก้วนำแสงกว่า 23,000 จุด เพื่อให้โครงสร้างสามารถรับรู้แรงกดดันของน้ำและแรงสั่นสะเทือนได้แบบเรียลไทม์ ใช้โครงสร้างสตีลคอนกรีตแซนด์วิชที่แข็งแรงขึ้น 400%และเทคโนโลยี Zero Manual Vibration ที่ช่วยให้คอนกรีตไหลเข้ากรอบโครงสร้างได้สมบูรณ์แบบ ช่วยลดเวลาการเดินทางจาก 2 ชั่วโมงเหลือเพียง 30 นาที และเปิดเส้นทางเศรษฐกิจใหม่ใน Greater Bay Area นอกจากโครงการเหล่านี้ จีนยังดำเนินการโครงการผันน้ำใต้สู่เหนือ โครงการส่งน้ำขนาดใหญ่ที่ช่วยแก้ปัญหาภัยแล้งทางตอนเหนือของประเทศ โดยมีเครือข่ายส่งน้ำที่ยาวกว่า 1,500 กิโลเมตร เชื่อมแม่น้ำแยงซีไปยังเมืองใหญ่อย่างปักกิ่งและเทียนจิน ซึ่งช่วยให้พื้นที่แห้งแล้งสามารถเข้าถึงน้ำสะอาดได้อย่างยั่งยืน อีกหนึ่งเมกะโปรเจกต์สำคัญคือสนามบินต้าซิง สนามบินที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ปักกิ่ง ด้วยพื้นที่กว่า 700,000 ตารางเมตร รองรับผู้โดยสารได้มากถึง 100 ล้านคนต่อปี และถูกออกแบบให้เป็นศูนย์กลางการคมนาคมทางอากาศที่ทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งของโลก และที่ขาดไม่ได้ สะพานฮวาเจียงในมณฑลกุ้ยโจว ซึ่งเป็นสะพานแขวนที่สูงที่สุดในโลก ด้วยความสูง 625 เมตรจากพื้นแม่น้ำหรือสูงกว่าหอไอเฟลถึง 2 เท่า ตัวสะพานมีความยาวเกือบ 3 กิโลเมตร และช่วงกลางยาว 1,420 เมตร ทำให้กลายเป็นสะพานแขวนที่ใหญ่ที่สุดในโลกในพื้นที่ภูเขา โครงสร้างหลักใช้เหล็กกว่า 22,000 ตัน ประกอบด้วยชิ้นส่วนขนาดใหญ่ 93 ชิ้น โดยมีคานเหล็กสุดท้ายที่ใช้เชื่อมต่อสะพานหนักถึง 215 ตัน โครงการนี้มีมูลค่าการก่อสร้างประมาณ 280 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 9,400 ล้านบาท คาดว่าเมื่อสร้างเสร็จในปี 2568 จะช่วยลดเวลาการเดินทางข้ามหุบเขาจากเกือบ 1 ชั่วโมงเหลือเพียง 2-3 นาที ซึ่งจะช่วยเพิ่มการเชื่อมต่อระหว่างเมืองและกระตุ้นเศรษฐกิจของภูมิภาคอย่างมหาศาล นอกจากนี้ยังส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่กุ้ยโจว ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องภูมิประเทศที่สวยงามแต่เดินทางเข้าถึงยาก สะพานฮวาเจียงไม่ใช่แค่สะพานธรรมดา แต่เป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญที่แสดงถึงความสามารถด้านวิศวกรรมของจีนในการสร้างโครงสร้างที่ท้าทายที่สุดในโลก เมกะโปรเจกต์เหล่านี้ไม่ได้เป็นแค่ความสำเร็จทางวิศวกรรม แต่ยังเป็นตัวเร่งให้จีนเติบโตอย่างก้าวกระโดด โครงสร้างพื้นฐานที่เชื่อมโยงทั่วประเทศ ช่วยให้เมืองรองพัฒนาเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจใหม่ ลดความเหลื่อมล้ำด้านการเข้าถึงโอกาสทางธุรกิจ ขณะที่เครือข่ายคมนาคมที่ทันสมัยช่วยกระตุ้นการค้า การลงทุน และการเติบโตของ GDP อย่างต่อเนื่อง ระบบขนส่งที่รวดเร็วทำให้การเดินทางระหว่างเมืองเป็นเรื่องง่าย ลดเวลาจากหลายชั่วโมงเหลือเพียงไม่กี่ชั่วโมง ส่งผลให้ผู้คนสามารถทำงานข้ามเมืองได้สะดวกขึ้น เพิ่มโอกาสทางเศรษฐกิจ และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ระบบรถไฟความเร็วสูง และโครงข่ายถนนยังช่วยลดต้นทุนโลจิสติกส์ กระตุ้นการค้าทั้งในและต่างประเทศ จีนไม่ได้จำกัดโครงการเหล่านี้แค่ในประเทศ แต่ยังขยายไปทั่วโลกผ่านโครงการ Belt and Road Initiative หรือ BRI ซึ่งปัจจุบันมี 147 ประเทศเข้าร่วม จีนใช้ความเชี่ยวชาญด้านโครงสร้างพื้นฐานสร้างเครือข่ายเส้นทางรถไฟทางหลวง และท่าเรือในหลายภูมิภาค เสริมอิทธิพลทางเศรษฐกิจ และความร่วมมือระหว่างประเทศ เมกะโปรเจกต์เหล่านี้ทำให้จีนก้าวขึ้นเป็นผู้นำด้านโครงสร้างพื้นฐานระดับโลก และนี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ในอนาคต จีนไม่ได้แค่พัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน แต่กำลังกำหนดมาตรฐานใหม่ให้กับโลก โครงการเหล่านี้ไม่เพียงแต่เปลี่ยนโฉมประเทศ แต่ยังขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ยกระดับคุณภาพชีวิต และสร้างเส้นทางเชื่อมโยงที่ทรงพลังที่สุดแห่งศตวรรษ ระบบรถไฟความเร็วสูงที่ครอบคลุมถนน และสะพานที่เชื่อมต่อทุกภูมิภาค ไปจนถึงอุโมงค์ใต้ทะเลที่ท้าทายทุกข้อจำกัดทางวิศวกรรม สิ่งเหล่านี้คือหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่า จีนกำลังวางรากฐานอนาคตด้วยโครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่ง และนี่อาจเป็นแค่จุดเริ่มต้น จีนตั้งเป้าขยายเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงให้ยาวถึง 70,000 กิโลเมตร ภายในปี 2578 ซึ่งจะทำให้เมืองขนาดเล็กมากกว่า 80% ของประเทศ เชื่อมต่อกันผ่านโครงสร้างพื้นฐานล้ำสมัย เพิ่มศักยภาพของเศรษฐกิจภายใน และทำให้การเดินทางภายในประเทศสะดวกและรวดเร็วที่สุดในโลก ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า จีนกำลังเดินหน้าพัฒนาโครงการที่ยิ่งใหญ่กว่านี้อีก เช่นไฮเปอร์ลูปที่มีความเร็วกว่า 1,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พลังงานสะอาด เมืองอัจฉริยะ และเครือข่ายโครงสร้างพื้นฐานระดับโลก ไม่เพียงแต่เปลี่ยนประเทศ แต่ยังส่งผลต่อเศรษฐกิจโลกและกำหนดมาตรฐานใหม่ในด้านวิศวกรรมและการคมนาคม โครงการเหล่านี้จะเปลี่ยนโลกได้ขนาดไหน อนาคตของวิศวกรรมและคมนาคมจะเป็นเช่นไร คุณคิดว่าเมกะโปรเจกต์ไหนของจีนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และจีนจะสร้างอะไรต่อไป คอมเมนต์บอกเราหน่อย ขอบคุณที่รับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ